สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแดงจะพามาชม บอนนะคะ ที่ จุดพิกัดคือวัดหนองปะตอนนะคะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีบอนน่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ เขามีร้านข้าวเล็กๆด้วยนะคะ แต่ว่า ของเขาไม่ใช่เล็กนะคะ นี่ เป็น ของด่างที่มีราคานะคะ ใครสนใจเรื่องบอน เรื่องของ ที่แบบจะสะสมนะคะ มาลองดูนะแม่รู้จักพี่เขาก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวชื่อร้านนะคะ เป็นร้านเล็กๆพี่เขาทำใหม่ค่ะ
ร้านปักบอนครับ ครับร้านปักบอน
พี่เชิ
ครับผม
ญมาอธิบายหน่อย นี่
ครับวันนี้มีบอนเก่าครับมีบอนเก่า อันนี้หนุมานจองถนน
อ๋อ
นี่บอนจอมทัพ นี่บอนจอมทัพ อันนี้ก็แดงสยามบอนไทยเก่าแก่ครับ
อ๋อนี่แดงสยามนะคะ
ครับแดงสยามครับผม
อ๋อ
นี่ก็จะมีพวกหนุมานหนุมาน
หนุมานสวยมากเลยนะคะ
หนุมานอม ครับหนุมานอมพระพาครับ
อ๋อ
สวยมากนี่คือลูกๆเขาลูกๆเขา
อ๋อมีลูกๆเนาะพี่ราคาเป็นยังไงลูกๆเขาอะ
ครับครับ ลูกเขาก็ไม่แพงครับ ต้นละ800คู่ละ1,500อะไรเงี้ยครับไม่แพงครับสำหรับ
อ๋อค่ะ
แบบ ขยันเลี้ยงหน่อย อันนี้ก็พวกเป็นพวกหงสุวรรณไม้เก่าอะครับ มันไม่แพง
อ๋อ
แล้วที่ของสะสมให้นั้นก็มี
เนาะนี่ ชอบอันนี้คุณแดงชอบอันนี้
พระสุโขทัยพระสุโขทัยครับ
นี่ค่ะอันนี้ต้องอนุรักษ์เลย
ที่พระสุโขทัยสอง พระสุโขทัยสองครับผม
นี่ลายสวยมากเลยนะคะ
ครับสวยมาก ออกจะขึมๆหน่อยครับอันนี้ครับครับ
จ้ะ
แต่ว่าถ้าสุโขทัย
ลายเหมือนลายผ้าสิ้นนะพี่เนาะ
ครับ สุโขทัยหนึ่งก็จะออกแนวหวาน
อ๋ออัน
นี่พระสุโขทัยหนึ่งครับจะออกแนวหวาน
นี้ อ๋อเขามีสอง
ครับ
สาย
ครับผม สวยมากครับน่าสะสม <laughs> แบบบอนเก่ามันหายากครับพวกนี้ครับ
จ้ะจ้ะเนาะ
นี่ก็บอน
อันนี้เป็นบอนทั่วไป้เนาะ
บานทั่วไปครับ ก็มี
อันนี้
น่าสะสมก็มีองคุลิมานอีกที
อ๋ออันนี้องคุลิมานเหรอฮะ
ครับ องคุลิมานครับผม
สวยเนาะ
สวยครับ มันเป็นไม้ขรึมนะครับเล็กๆน้อยๆก็มี สำหรับหน้าเก็บ
หนุมานอมพระพรานี่ไง
ครับกำนันได้เด็กเข้าไปเอาเข้าไปเอายังครับ
นี่องคุลิมานสวยนะคะ
อ๋อ
เป็นต้นเล็ก
อ๋อหนิงไปเอา
ราคาน่ารักค่ะ
ได้หนิงไปเอาครับ
อันนี้คืออันนี้
หนุมานเข้าเฝ้าครับ
โอ
นี่หนุมานเข้าเฝ้าสวยสดมากเลยครับ
้
ครับนี่ก็ไม่แรงน่าสะสม
ใบใหญ่เขาก็สวย
ก็จะเป็นไม้สวยนี่ม่านนางพิมพ์สวยๆครับผม
มานางพิมพ์ มานางพิมพ์เท่าไหร่คะพี่
ม่านนางพิมพ์นี่600 บาทครับ
โอ้
สวยมากครับ
พันธุ์นางพิมพ์เขาจะมีลักษณะพิเศษคือ
เนี่ยใบสวยชมพูสวยมาก
เนี่ยมันบาง บางใช่ไหมเนาะ
ครับบาง
อืมนี่
ถ้าเด็กหน่อยก็จะเป็นอย่างนี้ครับมีเขียวมากหน่อยแต่พอนั่นปุ๊บก็จะขยายเป็นชมพูเกือบสุด
อ๋อ อืม
แต่นี่แนะนำไม่ให้โดนฝน <laughs> โดนฝนมันจะใบจะเสียไว
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ได้แค่สเปรย์ครับ
อืม
<laughs> เจ็บหน่อย
นี่บางแบบนี้เลยนะคะแล้วก็สวยมากเลย
สวยมาก
อืมอืมเอาพี่มีสองล็อกเหรอะคะ
ครับมีสองล็อกอันนู้นนะครับอันนู้นก็เป็นไม้แบบไม้
เดี๋ยวไปดูตัวล็อกตรงนี้เนาะ
ดอกธรรมดา
อ๋ออันนี้เป็น
ครับอันนี้พวกบอนฮกหลงอะไรอย่างเงี้ยครับฮกหลง
อ๋อพื้นๆนะคะ
ครับพื้นฮกหลงที่
อันนี้คืออะไร
เสน่ห์จันแดงครับเสน่ห์จันแดงใหญ่มากอันนี้
อ๋อ
น่าจะอายุประมาณ10 กว่าปีครับตัวนี้ครับ 10 กว่าปี
อ๋อเนาะ
ครับ
ทรงสวยค่ะ
ครับใหญ่มากครับ
ทรงสวย
10 กว่าปี
อืม อันนี้เป็น
อันนั้นน่า ดาบฟ้าฟื้นครับ
อื
ดาบฟ้าฟื้น
มใครมาที่นี่ได้ครบเลยเนาะ
ได้เขาก็มีทั้งว่านมีทั้งบอน
ของโบราณอ้าวทำไมอันนี้มันสีมันต่างกันกับ
อันนี้เป็นเสน่ห์จันโกเมนครับ
อ๋อเสน่ห์จันทร์โกเมน
ครับผม อันนี้ก็จะมีนี่ใบเสียอันนี้ใบเสียแล้วเนี่ย
ใบเหมือนกันนะคะ
ใบ
ใบเหมือนกันกับอันนี้แต่อันนี้เขียวกว่าเนาะ
ครับครับอันนี้จะออกซีดกว่า
อืมโอ้โหได้ความรู้เลย
<laughs>
อันนี้คือบอนอะไร
มันเป็นออดิบฮะเรียกออดิบดำ
ออดิบดำอ๋อ
ครับผม ก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้ครับคล้ายๆอย่างนี้
อืม อู้อันนั้นคือ
ใหญ่อันนี้10 กว่าปีครับอันนั้น10
นั่นคือออดิบเหรอคะ
ครับออดิบ
ก็คือพันธุ์เดียวกันเนี่ยเหรอคะ
ครับพันเดียวกันแต่ยังเล็กหน่อยอันนี้ยังเล็ก
โอ้สวยสวย
อันนั้น
อืม
15 ปีครับ
อืมโตแล้วก็สวย
15 ปีดูโคนได้แค่นี้เอง
อืม
15 ปีที่เขานั่นไว้นะเจ้าของเขาบอก
ใครที่ชอบบอนเนาะ
ครับ
อันเนี้ยครูชอบบอน เมื่อกี้ซื้อไปต้นไหนๆอ๋อ
นี่ก็มีกล้วยบัวกล้วยเขาเรียกกล้วยบัวเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ กล้วยบัวจะเป็นลักษณะนี้ขึ้นมาเป็นแบบนี้
อ๋อก็คือเขาม
ครับแล้วจะมีลูกกล้วยตรงนี้
ีปลีที่เป็นดอกสวย
ครับผมครับดอกสวยบานเป็นดอกบัว
อืม อืม
นี่กล้วย
เดี๋ยวเข้าไปดูตรงนั้นเนาะจะ
มีกล้วยด่างกล้วยด่าง
<laughs> กล้วยด่างไม่มีเหรอพี่
เนี่ยครับมีอย่างนี้ครับเป็นด่างกล้วยป่าครับเป็นอย่างนี้
อ๋อเป็นกล้วยป่า
ครับกล้วยป่า
อืม เนี่ยพื้นบ้านพอเรามาใส่กระถางแล้วเขาสวยเนาะ
ครับอันนี้ก็เขาเรียกกวักเขียว
กวักเขียวเนาะ
กวักเขียว
อืม
กวักเขียวราคาก็ไม่แรง200-300อะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อ๋อจ้ะ
แต่เป็นไม้มงคลของเราเนาะ
ค่ะมันสวยอ่ะพอไปดูแลดีๆแล้วมันสวย
ครับ ครับแล้วก็กอใหญ่เปลี่ยนกระถางก็ทีก็ไปเลย
อ๋อ
พอเปลี่ยนกระถางก็ใหญ่เลยครับ
แล้วอันนี้บอนใหญ่ๆนี่บอนอะไรคะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นบอนเขียวที่ชาวบ้านเอามาขายให้ครับ
อ๋อเป็นบอนกระดาษ
บอน ครับบอนกระดาษเขียวธรรมดาเราเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
นี่ก็ยังไม่ได้ลงดินถ้าลงดินก็ตัดออกเลยเพราะใบนี่มัน
อ๋อ ตัดออกก่อน
ตั ดพวกนี้ก่อนเพราะนั่นมาเร็วมากดูมันมาเร็วมาก
โอ้
เดี๋ยวนี้เราต้องตัดก่อน
แล้วเขาก็สง่านะพวกนี้นะไปตั้ง
ครับ ก็ดูนะอยู่ด้านหน้ามันก็ดูสวยดูเขาเรียกฟอกอากาศหมดเลยครับ
เนาะ ใช่ อ๋อค่ะ
แต่นี่น่าจะต้องตัดทิ้ง
ตัดทิ้งแล้วก็เอาเขาไปตั้ง
ใช่ตัดทิ้งก็ช่ำแล้วตั้งใส่ถังได้เลยยังไงก็ไม่ตาย
อ๋อ อืมนี่เห
ให้ตากแดดไป10 วันยังไม่ตายเลย
มือนเขาจะแตกแล้วนะคะอ๋อ
ครับแตกแล้วครับเขาเรียก แตกรากแตกเขี้ยวเนาะ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
เดี๋ยวได้ตัดได้เลยครับเนี่ย ไหนก็วางแล้วก็จะตัดเลย
อ่า <laughs>
จะได้ขยายต่อไปครับ
จ้ะจ้ะ ได้ความรู้เลยนะวันนี้
ครับผม
อันนี้เป็นบัวแดงนะคะ พอเขาอยู่รวมๆกันนะเขาก็จะสวย ไม่ค่อยมีราคาแต่ว่าถ้าอยู่รวมกันแล้วเขาจะชูสวยนะคะ
สวยมากเนี่ย
ค่ะ
เป็นไม้มีเสน่ห์มากกระแดงบัวเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณพี่มากเลยเนาะจ้าจ้า
<laughs>
ค่ะเดี๋ยว
ครับ